สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับ Channel Gingerhair ARPG ครับ วันนี้จะมาพูดเรื่อง Twitch Drop Path of Exile 2 แบบคร่าวๆนะครับ อย่างแรกก็คือคุณดูสตรีม Channel ไหนก็ได้นะครับ ที่สตรีม Path of Exile 2 อยู่ Channel ไทย Channel ต่างประเทศ ชอบ Channel ไหนเข้าไปดูเลยนะครับ สนับสนุนสตรีมเมอร์ที่ชอบได้ทุกคน เสร็จปุ๊บนะครับ พอดูจนครบเวลานะครับ ที่ปุ่ม notification นะครับ จะมี noti เด้งเตือนว่าคุณได้รับกวางแล้วเนาะ Azmeri Noble Deer Pet หรือ loot ต่อไปในอนาคตก็แล้วแต่ ให้คุณกดเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นหน้ารับ loot นะครับไอ้กวางเนี่ยก็จะอยู่ในเกม Path of Exile นะครับ มันจะยังไม่ได้เคลมสัญลักษณ์จะเป็นแบบนี้ ให้คุณกด Claim Now นะครับ หลายๆคนกด Claim Now แล้วมันไม่เข้านะทำยังไงนะครับ ไปที่เว็บ pathofexile.com ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ กดเข้ามาหน้า Home นะครับ แล้วก็ล็อกอินใช่ไหมครับ กดเข้าไปที่ My Account หลังจากนั้นนะครับ ให้กดmanage account นะครับ view reward นะข้างล่าง Twitch เลยนะครับ view reward นะมันจะ delay นิดนึงนะครับ ถ้าตรง view reward ยังไม่มีคำว่าเชื่อมกับ Twitch ให้กดเชื่อมซะนะครับ แล้วก็ Azmeri Noble Deer Pet นะครับ ก็จะมีเครื่องหมายติ๊กถูกว่าได้แล้วนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเคลมแล้วก็จะอยู่ใน Account นะ ถ้ากดทำทุกอย่างตามขั้นตอนที่บอกแล้วยังไม่เข้านะครับ น่าจะ delay เข้าแล้วใช้ที่ไหนนะครับ กดตัว K นะครับ กดเข้าไปที่ Extra นะครับ แล้วเลือกเพชรนะครับ ก็จะมีกวาง Azmeri Noble Deer แบบนี้นะครับ ใช้ได้วิ่งตาม น่ารักน่ารัก คลิปนี้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ